โอ้แต่ว่าเพิ่นใช้เต็มเลยได้
โอ้ถือว่าถ้าเพิ่นเต็มได้ก็พอดีว่าโอเคเนาะสมมาพาควรอยู่
โอเค อ๋อโถ
บ่ได้บ่เวียดเพิ่นเพิ่นชนจะได้
นั่นล่ะเนาะ อ่า
อ่าพูดพูดได้ว่าจ่ายเลยก็ได้ว่าถามเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นสิ อ่าเอาเลยบ่หรือว่าเข้ามาอ่าใช่ก่อน เอาเลยบ่จังเอาเอาถามเพิ่นก่อน แต่ว่าเพิ่นสะดวกว่าเออจ่ายเลยเขาก็จ่าย บ่รถเพิ่นใหญ่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นมาบ่ค่อยเพิ่น
อาจจะ เพราะว่ามัน นั่นมันบ่แม่นหาแม่นก้อนเด้ ต้องหาแม่นก้อนสองล้านห้า
บ่
กับรถน้อย รถ
อ่าโถ
ว่า รถก้อน
ใส่ใส่ใส่ลั่นแห้งเลยเนาะหมุนหมุนหมุนเลย
หมุนได้บ่หมุน
รถเราเข้ามาจุ่มอยากได้บนเงียบนะครับ
เพราะอ่า
พูดเป็นหนึ่งเลย
โอ้เนาะ โอ้
ได้เนาะ
โอ้
จัดหนักเนาะพี่น้อง
อ๋อโถควันกลุ่มแล้วเนาะ
ว่าถ้าเพิ่นเอาท่อมานี่ว่าเพิ่นสิเอารถใหญ่ๆที่มาเนาะ
โอ้เพิ่นก็น่าจะเอารถน้อยมาใต้
เราจะเอารถใดเนาะ
เลยประมาณนั้นประมาณนั้น
เอารถนี่มาอีกป๊อปโอ้
ปาดย่อยย่อยแล้วบัดนี้ ครับ โอ้
ได้นี่สิได้หลายแน่
ดีใจแล้วพี่น้องเห็นทรายแล้วกัน
เนอะ
ฮะเป็นไงใช่ดีใจเลย
เนาะ แม่นดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าตะกี้ ตะกี้คิดจังได
อืม เป็นได้ไดคิด
ญาติเพิ่นมาส่ง
เพราะว่ายันเดี๋ยวมันทำก่อนนะนะ
เนาะเนาะเพื่อนน้องเอ้ยเปิดภาพมาก็ยังอยู่ป่าอยู่ดอนคือเก่าเนาะเพื่อนน้องเนาะโดย กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศน้ำเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่ที่บ้าน น้องสุดใจเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ คือว่าเนาะเขามา ก็ยังทันได้ออกไปเลยพอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้พอพอดีว่า จึงได้ทางรถให้รถซ้ายเนาะรถแกดินเพิ่นนั่นละเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สิได้เขามาส่งก็เลยได้ นัดกันกับเพิ่นก็เลย นี่แหละ นั่งถ่าเพิ่นอยู่เดินบ้านเดินเทือนของน้องสุดใจเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ยังบ่ทันได้กลับพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางบอต้ากำลังออกไปรัดเอาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่า จังไดเพิ่นก็ยังบ่บ่จักทางไปทางมาว่าซั่นซะ เพิ่นก็เทื่อเลขกันที่สิได้เข้ามาทางนี้ว่าซั่น <laughs> อ่านั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะบอต้าก็ยังออกไปอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่แจ็คสีโดนสีไว้ก็รุ่นกันเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่ก็คือสิบ่โดนปานใดดอกเพราะว่าเพิ่นได้อ่ามาฮอดทางเวทางแยกเข้ามาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าระยะทางเข้ามานี่มันหลายโคตรหลายโค้งว่าซั่นซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตื่นเต้นน้ำน้องสุดใจเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยสิได้ห้องน้ำห้องในใหม่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าโถ่พ่อพี่น้องเอ้ย คือสิแม่นพ่อพี่น้องเอ้ยเสียงรถปาดๆอยู่เนาะ อ่า แม่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็เชิงทางหลังนี่แหละเนาะ อ่าโถ่ตะเวนค่อยคำย้ำแรงพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโถ่พวกแบะเนี่ยมาทางนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเบิ่ง อ่า ได้ ปัญหาแต่ว่ารถเพิ่นที่เข้ามาได้หรือบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเข้ามาน่ะ อ่า มันเป็นบวกพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพวกแบ่เพิ่นแบ่เยอะโกนับเบิ่งสินเชือกก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าแม่ประมาณนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย เสียงรถบึ้นบึ้นนี่คือซีเมนแล้วล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถ้ารุ่นเบิ่งว่าอ่าแม่นบ่แม่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ารถหนึ่งล้านห้าพ่อพี่น้องเอ้ยทางแห่ทางซ้ายบวกกันเนาะอย่างละครึ่งอ่าว่าสั้นซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่านี่เด้เนาะอ่าบอนนี่บ่ของน้ำเพิ่นคือครึ่งเลย พี่น้องเอ้ยสิเอาบอนนี่รถบ่
ตากำลังจะมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าตัว
ยังไงก็ถ้ารับชมกันตอนเพิ่นมาฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่า
ตอนนี้ก็ค่อยคำลงแล้วนี่ก็ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องเอ้ย
ครึ่งครึ่งอ่า ตีนเสาเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้โถพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบรรยากาศทางบ้านน้องสุดใจเพิ่นนี่ วิววิวดีได้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเนี่ยไปทางใดก็มีแต่ต้นไม้เนาะพ่อพี่น้องเนาะยามอ่าติดแมงจักจั่นนี่ป๊าด เข้าท่าพ่อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิพาเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งทางห้องน้ำแน่ว่าเพิ่นสร้างอยู่ไสบ่อนใดเนาะ
อ่าคักคักอยู่คักอยู่ทางนี้เนาะอ๋อ โถ ติดแมงจักจั่นนี่โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย
ใดพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเดี๋ยวสาวเวจะขอ
อ่า เอาเอาพ่อพี่น้องเอ้ย
ห้องลาไปเบิ่งนั่นเองเด้อ
ซั่นก็บ่เวียดก็คือใช้ขอตัวเปลี่ยนมุมกล้องเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าโถโอ้ทางสาวแวเพิ่นก็ยังเฮ็ดเพียงนะอองทงอยู่ปู้ยันไผป่นทงยันน่ะเนาะโดยสบายดี
อย่ามันเฮียมาเวียดเด้
เนี่ยมันเฮียฉัน
พอความบังอ่าน้องสุดใจเนาะแล้วก็สาวเวียอยู่นำนี่เลย
เนาะ ความหวังอ่าน้องสุดใจแล้วก็คือเบิดสุขูสุคนนั่นล่ะเนาะแล้วก็ได้
แม่น
แต่ว่าถุงนี้เฮียไปถือว่าโมฆะเลย
แม่นแล้วเนาะ
เออพอดีแล้วเนาะทางพ่อเพิ่นว่าโอ้ยชุมลูกเอาขึ้นไปจั่งใดเบิดว่าซั่น <laughs> อ่า
เราต้องระวังไว้ดีๆเนาะเพราะว่า
โดยนี่ก็รักษาไว้ เจ้าว่าแม่นบ่เสียงรถนี่
น่าจะแม่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นต้องแม่นแน่นอนล่ะอ่าเบิ่งระยะทางก่อนเนาะ
นี่แหละ เนาะก็คืออ่าทางนี้นะแม่นอ่า
อืม
วางประเทศของน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ทางเข้ามาก็ได้ คือซีเมนต์แล้วล่ะพังเสียงรถปาดปาดอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าโถ พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเฒ่าพ่อเพิ่นกะ อ้าโถมาแต่ไรง่วยบ่เฒ่าพ่อเพิ่นนี่ คือเห็นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ อืม ไล่ไล่เบ้โอ้สิไล่เบ้มาผูกบ่ โน่โอ้สมาชิกหลายแท้พ่อ <laughs> สี่ตัวห้าตัวทั้งแม่เนาะ ป๊าโถ โดยเห็นได้พ่อแม่นะได้ดังมันปาดมานี่สิไว้บอนไหนล่ะเอ่อดินเฮดินทรายน่ะลองจัดแจงมึงดู
คุณนะใน
เออโดยเอ้าสบายดีเด้อพ่อเด้อแล้วก็ได้ เดี๋ยวให้เด็กทั้งเฒ่าพ่อเพิ่นก็โชงแล้วบัดนี้เอ้าเห็นอยู่บ่บัดนี้เนาะ <laughs> เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีกับเฒ่าพ่อเพิ่นเด็กๆน้อยๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฒ่าพ่อเพิ่นว่าเอาไว้บ่นั่นเลยเนาะพ่อเนาะ อ่าใกล้ๆเลยแต่ว่าแต่ว่าเช็ดบ่นั่นเลยบ่ห้องน้ำนะ โอ้เอาบ่นั่นเลย โดย ฮ่าจังได้เสียงรถคือจะจ่อดึงคือบ่นมาฮอดจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย บึ้นบึ้นอยู่เหมือนค่าขี้ตมบ่เนาะ สิบ่แม่นสิได้ออกไปชุกอีกแล้วบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือทางถอพ่อเพิ่นว่าอ่าเรื่องห้องน้ำห้องในนี่ คือสิบ่ได้ย้ายเพิ่นว่าเอาเอาบอนเก่าเลยเนาะ
เป็นไดบ่เวียดเพิ่นยังเอาบนเก่าบ่ยังบ่เปลี่ยนใจบ่
เออ เอาเอาบอนเก่าเนาะโดยเอาสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยเนาะ ถ้าบ่เปลี่ยนใจก็
อ่าเอาบอนเก่าเพิ่นว่า
นี่แหละบ่นี่แหละเนาะ
โดยมีแต่ว่าที่เฮที่ซ้ายกันมาสิอยู่แถวนี้
บอกเพิ่นได้เพิ่นจังได้ขุดนี่
โดย
เพราะว่าเสานี่เฮาใส่ก็มันสิตกอยู่ถ้าเสาต้นห้าร้อยก็ตกอยู่ สองพัน เนาะ
โดยประมาณประมาณนั้นล่ะ
สองพันบาทพี่น้องเอ้ย ผัดงบประมาณนะขวัญยังบ่
แต่ว่าอ่าต้นห้าร้อยก็สิอยู่วังสองพันเป๊ะๆเลยล่ะ
แต่บ่เชื่อ
แต่ว่าต้นเจ็ดร้อยแปดร้อยขึ้นไปก็คือว่าวเนาะ
แม่นคือว่าเฮาเบิ่งนำเฮทรายเพิ่นก็ยังแพงเติบแล้วนะ
โด
เสาเพิ่นก็ยันกว่าหันทางบ้านเฮานี่ก็
นั่นล่ะ จึงได้มวยรถเพิ่นค่าพอฟังเสียงรถคือบ่ไปบ่มาเลย
จังว่าแม่นเนาะเพราะว่าฝนตกใหม่พี่น้องเอ้ย
ดึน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 อยู่
เพราะว่าทางบ้านเฮาน่ะจังได๋สาวเวียวเคยแอบเห็นเพิ่นสั่งเฮทรายตอนพอเพิ่นสาวเวียวอ่า สั่งมาให้เพิ่นเฮ็ดเรือนครัวให้ในบ่าวเวียด
โดย
หลังหนึ่งล้านสองทางบ้านเฮานะมันสิถูกกว่าเด้
นั่นสอง ถือกลัวแต่ว่าทั้งนี้ล้านหาเนาะก็ได้ยินจากปากแม่ค้าเพิ่นเป๊ะๆเลย
แต่สาวเวียวก็คิดย้านว่าเอ้ยย้านมันบ่คือกันแน่หั้นนะ
นั่น นั่นล่ะ
จังใดก็หลายคนเพิ่น
เพราะว่าคือทั้งทั้งทั้งนี้น่ะมันไกลกว่าเด้
แม่นอีกอย่างก็หลายคนเพิ่นก็เฮ็ดเนาะห้องน้ำที่บ่ได้ใช้เสาหั้นนะ
โน โดยแม่น
ก็แน่นหนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าจังไดมันก็อ่า เพราะแต่ทั้งนี้ก็มีแต่อยากแบบแบบนี้แหละ
แม่นเนาะ
แต่ว่าถ้าว่าทั้งเพิ่นอยากใช้เสาบ่หยังบ่ก็ต้องถามเบิ่งทางอ่าพ่อเนาะอ่าผู้ที่เพิ่น ฝากเงินฝากคำมานั่นล่ะเนาะถ้าว่าพ่อเพิ่นเอาใส่เลยก็ได้นั่นใดก็ได้ก็ต้องถามเบิ่ง
แม่นกับอีกอย่างก็เฮา แม่นเฮาก็คิดว่าอ่าบ่ใช้เสาก็เพราะว่าเห็นหลายบ่อนหลายบ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่เด้
โดย
ก็แน่นหนาดีใช้แบบปกติเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าว่าใช้เสามันก็สิคักสิแน่นเอ่อสิคักกว่านะแบบ
นั่นล่ะ โดย โดย
เอาง่ายคือแบบเฮาสิโล่งใจกว่า มันย้านมันอิหยังหั้นนะความปลอดภัยจ้ะเอาง่ายๆ
โดย แต่ว่าหลายๆคนก็คือว่านั่นแหละก็บ่ได้ใช้มีแต่ว่าเอาเหล็ก
แม่นถือว่าทางอัน
หาคัดเอา
หน้าบ่าวต้าเพิ่นก็บ่ได้ใส่แม่นบ่
บ่ได้ว่าแต่หน้าบอต้าในเฮือนก็คือกันแหละเนาะอ่าแซกข้างใต้มันบ่ได้มีอ่าเสาเลยได้
อ๋อแม่นแหละ แม่น
มีแต่ว่าก่อก่อแล้วเอาเหล็กคัดเหล็กคัดเหล็กคัดอย่างเดียว
โอ้นี่ค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
เพิ่นกำลังเริ่มมาแล้วค่ะ
อ๋อตัวมาแล้วบ่มาแล้วบ่
จะแม่นเนาะ
เบิ่งก่อนนะ จอบทางได้ทางนี้เนาะ โอ้บอต้าเพิ่นเข้ามาแล้วเนาะ
โอ้ บ่าวต้าเพิ่นได้ไปรับเนาะเพราะว่า
อ้าโธ่ โดยนั่นล่ะ
อ่า เป็นไดอ่าเพิ่นบ่ฮู้ทางพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ทางแต่ว่ามาบ่เดียวส่งคันรถบ่
แม่นบ่บ่เวียดเนาะสิท่องกันหน้าเนาะ
ฟังเสียงคือๆเด้
เพิ่นบ่ฮู้ทางเข้าเพิ่นบ่เคยมาส่ง้
โอ เมนลีนี่คันที่ข่อยเว้าเลย
โอ้เนาะพี่น้องสิได้ฮักมาต้อนรับพี่น้องมาต้อนรับเพิ่นก่อน
โดยนั่นล่ะ
อ่าเนาะ ตาเวียก็มาอยู่มาย่านจักหน่อยเด้อพี่น้อง
อะตุอะตะบ่ โอ้คันนี้เลยเนาะโอ้
ว่านี่ความหวังของน้องอ่าแววแล้วก็หลายๆคนเนาะ
โดย
ความหวังพ่อความหวังอ่าน้องสุดใจอยู่นำนี่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โอ้แต่ว่าเพิ่นใช้เต็มเลยได้
โอ้ถือว่าขาเพิ่นเต็มแล้วก็พอดีว่าโอเคเนาะสมมาพาควรอยู่
โอเค ว้าโถ
มาได้บ่เวียดรถเพิ่นชนจะได้
ว้าโถ
เมียนลีอันรถที่เฮาพายอีหลีเนาะ
โดย อ๋อตัวลบแล้วแม่เจ้าสิย่างไปได้อีกนี่เนาะ
เพิ่นยกล้อบ่เวียดจะเห็นบ่
อ๋อโถ โหด อ๋อโถเนาะรถเพิ่นใหญ่ดีนี่
ว่าพ่อสมเพราะว่าแบบหลายพอสมควรเลยเนาะ
โดย ป๊าโถตามไม้ไปเลยนะเนาะ
อันนี้บอก
อ๋อสายโหดดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันคงแน่พี่น้องเลย เพราะว่าเป็นบ้านมีดอนแน่เนาะ
แม่แม่
เป็นไงบ่เวียดจะเป็นมุมใกล้หรือว่ามุมไกลค่อย
อ๋อ มุมมุมไก่เลยเจ้าปั๊บเองเจ้าเนาะข่อยบ่มีมือเลยตอนนี้นะ
เออแม่นแล้วเนาะ ขอบใจว่าเวียดหลายๆเด้อแล้วดีเจ้ากล้องให้สาวเวียพี่น้องเอ้ย
<laughs> มือบ่ว่างเลย เลย
แต่ว่าบ้านเราจะฟังเพิ่น
อ้าวเนาะ
โอ้เพิ่นมาส่งอันเดียวก่อนเนาะ
เลยเพราะว่าเพราะว่ามื้ออื่นมาอีก
นี่มีแต่ว่าหลายๆมื้อเขาก็สิมาอัปเดตแหละพี่น้องเอ้ย่
แม นอัปอัปเดตอ่าไปเทื่อละขั้นตอนก็ว่านั่นล่ะเนาะ
ถึงแล้ว ไปสิขอไว้ใส่เนาะ
ถ้าใช่บัดเดียวเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ต้องไปเทื่อละขั้นละตอนเทื่อละสเต็ปว่าซั่นซะ อ๋อ เสียงดังคักแท้เนาะบึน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 อยู่ อ๋อโถ คักแน่นี่ได้อพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ออกบันไดเนาะ
นั่นแหละเนาะเพิ่นยาวบ่อนใดอันนี้ อ่าต้องไปเลยไหมสาวแววลบเลยไหม รถเพิ่นเฮงรถใช้โหดช่ำเนาะ
เป็นผู้เขาต้นไม้มาเลยบ่
บุต้นไม้ต้นตอกก็ทึบ โอ้ย อ๋อ ลบเลยไหม ปอ <laughs> พบเลยทั้งนี้
น้องคนพบกับคนเตรียมพวก โอ้ยสบายดีน้องครับ
พบกับตารางเลย
โอ้ยสบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
ต้องต้องเวตาเพิ่น
เลย ปอตัว ลั่นเองเลย
แบบถ่ายทิ้งเนี่ยนะพี่น้อง
สายลั่นสายลั่น
เขาที่ก็ได้มา
เออ สายลั่นแห้งลีนี่
คือฝนตกนะคุณอยู่เลย โลกเลยนะ
เนอะ
โอเค
มาเนาะเริ่มเริ่มบัดนี้ ว้าลงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะเนาะ อ่า
อ่าพูดพูดได้ว่าจ่ายเลยก็ได้มาถามเพิ่นก่อนนะ ว่าเพิ่นสิ อ่าเอาเลยบ่หรือว่าเข้ามาอ่าจ่ายก่อน เอาเลยบ่จังเอามาถามเพิ่นก่อน แต่ว่าเพิ่นสะดวกว่าเออจ่ายเลยเขาก็จ่าย บ่รถใหญ่เนาะ
เพราะว่าเป็นมาบ่ค่อยจะ
อาจจะ เพราะว่ามัน แล้วมันบ่แม่นหาแม่ก้อนเด้ มันหาแม่ก้อนสองล้านห้า
เนาะ
กับรถน้อย รถ
อ่า
ว่า สองเมตรก้อน
ใส่ใส่ใส่ลั่นแห้งลีเนาะ บุญบุญบุญเลย
อ๋อ
หมุนได้บ่หมุน
รถเราเข้ามาจุ่มอยากได้บนเทียบมัน เพราะอ่าพูดเป็นหนึ่งเลย
เนาะ โอ้
ตายลง
โอ้
หนักเนาะพี่น้อง
อ๋อควันกลุ่มแล้วเนาะ
ว่าถ้าเพิ่นเอาท่อมานี่ว่าเพิ่นสิเอารถใหญ่ๆใช่ไหมเนาะ
โอ้เพิ่นก็น่าจะเอารถน้อยว่าตาย
เราจะเอารถบันไดเนาะ
โอ้ยประมาณนั้นประมาณนั้น
เอารถนี่มาอีกปอโถ
ว้ายุ่ยยุ่ยแล้วบัดนี้ ครับ โอ้
ได้นี่สิได้หลายแน่
ดีใจแล้วพี่น้องเห็นทรายแล้วกัน
เนอะ
ฮะเป็นไงใช่ดีใจเลย
เนาะ แม่นดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าตะกี้ ตะกี้คิดจังได
อืม เป็นได้ได
ญาติเพิ่นมาส่ง
คิด
<laughs> ตัวเย็นเดี๋ยวมันทำก่อนนะนะ
เออยันคำก่อน
โดยเพราะว่าทางเมื่อทางมาเฮามันไกลก่อนนะ
แม่แม่กับไก่อ่าอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า
อ๋อ
แต่ก็ปังเลยแต่ก็ โอ้ถือว่าเพิ่นคอยได้เนาะ
โอ้สเต็ปเพิ่นดีแล้วว่าตาย ทั้งหลังนี่แบบต่ำแล้วนะกงไม้ข่อยเบิ่งคักละ เพราะว่าเพิ่นใช้บรรทุกอ้อยแน่อีหยังแน่
นี่เพิ่นหากาวขึ้นได้นี่ว่าตาเอ้ย
ฮะ
ยังเปียกเลย
แม่นอ่ามาใหม่ๆเลย
เลย อ๋อไปแล้วบัดบุญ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 เพิ่นว่า
เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นจะเป็นไง
อื
หาทรายมาส่งเลยเนาะ
มเนาะ เลย
นี่ได้
อ๋อ
โอ้ยสิไปเหยียบของไฟแล้วบ่เนาะ
เถอะเนาะ อ่าเพิ่นก็มวยรถซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เออ
หลายเนาะ
พ่อพี่น้องเอ้ย
ก่อนเอาเลย เพราะว่าเนาะตอนนี้ก็ค่อยขับโมงแรงพี่น้องเพิ่นก็มาส่งพอดี ใจก็ ให้ไปทำแรง
อ๋อเถอะ พี่น้องเอ้ยคักคักแน่เลยนี่
ครับ
เนาะแต่ว่าของบ่าวเวียนจักได้ยินหรือบ่ล่ะเนาะคลิปบ่าวเวียนนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าไมค์ก็บ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย
นายมาส่งแต่ว่าถามก่อนว่าเพิ่นเอาเลย
เนาะ เอาเพิ่นเพิ่นเมื่อเลยบ่บ่ตานะ
ไป
อ้าวเพิ่นเมื่อเลยบาดนี้
เดี๋ยวทางออกมาอยู่
โดยโดย
หาเพิ่นก่อนเพราะว่า ดินเนี่ยเรียบร้อยเด้ อ่าแม่ชายอยู่จ่ายเลยบ่
ได้ก็
อ่าอ่าคือแห่คือชายนี่จ่ายเลยบ่หรือว่าถ้าเอาบัตรเดียวบัตร
ได้เลยบ่
มีสั่งอย่างแน่
สร้างลายอยู่
มีทอทอหกก้อนแล้วก็พาสอง
ก็ก็
แล้วก็โถส้วมหนึ่ง บล็อกสองร้อยก้อน
ถ้าจ่ายไปเดียวเลย
ค่าจ่ายบัตรเดียวเลยเนาะ
เอาบัดเดียวเลย
เดี๋ยวจ่ายตามบิลเป็นจด
โดยอ่าโอเคจ้ะอ้าย
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
คือว่าอ้ายหรือคือว่าน้องเนาะ
เนาะ
ตามมารยาทก็ได้พี่น้องเลย
เนาะ
ได้ได้ก่อน
เพราะว่าตัว
เลย
เพิ่นก็มีดินใหญ่
อ๋อไปแล้วบัดนี้
ได้
โอ้สายลั่นทั้งนั้นเลย
โอ้เด้อ
อ๋อถูกคน โอ้โห ต่ำก็ไม่ก็ต่อก็ทึก
ระยะทางคือแบบแคบแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แค่
แคบแห้ง
อ่า เราโบกมือบอลนองกี่ตมเนาะโอ้ยเราไปได้บ่เนาะเราอ่ะ เนี่ยมันโลบลงเด้พอรถหนักขึ้นเบิ้งนี่ดินจุดสุดลง
โดย
เมียน
นี่
มันแน่เนาะก็
เมียนเนาะ รถนักแห้งพี่น้องเอ้ยติด
ตัว อ่าแม่นความข่อยเว้าหลีเนาะตาเนาะคันใหญ่อีหลีว่ะ
คันใหญ่เนาะ
อืมเนาะ
เออใหญ่แต่คันรถเนาะ
โดยแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อ่าจนสวดก็ว่าแหละ
อ่าเพราะว่า
ถ้าว่าส่วนนี้คือเฮียซะเฮียมาตามทางอีกพอแล้ว
แม่ถ้าว่าเต็มรถเพิ่นนี่สิประมาณสองล้านสองล้านห้าแสนได้เท่าที่
โอ้
โดย
เคยสั่งอ่าลงนวัดคันนี้
แต่แต่ว่านี่มันก็เกินเกินกว่าคันน้อยเด้อบ่ตา
รถกลาง อ่ามันมันมันได้เปรียบคันน้อยหนึ่ง
กว้าง
อยู่ห้องน้ำเขาก็มันก็ใช้เฮใช้ชายบ่หลายปานใดดอกเนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่า แบบ
เนาะ
บ่บ่บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย
อ่านั่นแหละ
เป็นสิได้พออ่าเฮซ่ามาส่งเลย
ดีใจอยู่บ่ อ่าดีใจอยู่ยิ้มแล้วยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยยิ้มแล้ว
โอ้ยดีใจนะพอหลายๆเด้อเนาะ
<laughs>
มาจ้ะ
เนาะใช่เลยเนาะก็คือหากะเอามาใหม่ๆมันมาเลย
พี่น้องเนาะ น้องชุดใจ
ยังเย็นๆเลยบ่
อ่าแนมเห็นอยู่บ่เนาะน้องชุดใจ
แม่น
แต่ว่าตอนแรกที่น้องเพิ่นว่าลงมาได้เยอะบ่ตา
นี่เนาะ
อ๋อเพิ่นลงมาได้บ่
ลงได้อยู่พุ่นน่ะตอนจริงแรงเพิ่นว่า
ชวนเพิ่นลงมาเบิ่งทรายก่อนเนาะ
โดย
โอ้ท่านเพิ่นลงมาพี่น้อ้ง
โอ ฮันดิเพิ่นว่าน้องเพิ่นลงได้ในตอนแรง
โอ้เดี๋ยว
ถ้าว่าตอนแรงลงได้เราก็ถามมึงแล้ว
เพิ่นบ่ตา
โดยเนาะลองขึ้นไปชวนเบิ่ง
อ่าจะจะ ข่อยสิจับกล้องถ่ายอยู่ตารางเด้อ
โดย
อ่า
เอ อโทษเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
คืออ่าลูกลงไปถามทั้งอัน นายช่างเพิ่น เพิ่นว่าเดี๋ยวชีไล่เลยชีบอกทั้งพอสิโทรบอกให้ไม่นี่ประมาณห้าห้าเซนนี่แหละเพิ่นว่าให้ฟัง แต่ว่ายังยังยังบ่ได้
อ่า ห้า
อ่าละเอียดเรื่องแบบว่าจักแมทแมทสินะ
ห้าห้าเส้นมันสิบ่น้อยโพดบ่ว่าตา
เออแต่ว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ไล่ครับเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นเว้าให้คร่าวๆ
โอ้
อืมมีสังกะสีบ่
ให้ฟังว่า อ่าไม่อันว่ามีสังกะสีนะ
โดยเพราะว่าไม่ขาวสียั่วอหยังมันก็ต่างหากได้เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าบ่ต้าน้ำลงไปฮอดเถียงเพิ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นยังยากอ่าตักน้ำตอนนั้นน่ะ
โดย
มันข้าวนี่ก็สิประมาณห้าเซนนี่แหละ
อ่า เอาผู้น้องเพิ่นลงมาเลยเนาะ
โดย
อ่าระวังเด้อน้องแววตาเด้อจับน้องเพิ่นได้เด้อ
อ๋อมาแล้วเนาะ อืม
แต่ว่าพอ
อืมทีนี้ออกมา
เนาะ อ่า
ลงได้ยังลงเลยน้องเอ้ย
อย่าไปโดดได้เนาะ <laughs> เออ
ครับ เออ
คอยจับเพิ่นมา
น้องแววตาเป็นคนแขะเลยนี่เนาะ
<laughs> เตรียมความบาดเลยวะ
อ๋อ เห็นอยู่
โอ้
ใจเนาะดีดีใจบ่
อ่า อ่
โดย
อ่
เนาะตอนนี้ก็
า
าเนาะ
คือกำลังอ่า สั่งเฮสั่งทรายมาให้เนาะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นหากามาส่งแต่ซำนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่มื้ออื่นใหม่มื้อใหม่เนาะ
แม่
มื้ออื่นเพิ่นสิมาส่งต่อ
คือมือมืออื่นนี่ก็คือจะขึ้นมาอีก
บอสอ่ามีแต่ว่าเพิ่นมาส่งอ่าจังใดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็สิโทรหาบอต้าดอกเพิ่นว่าเพราะว่ามื้อนี้น่ะย่านมันค่ำก่อนย่านย่านบ่ทันนะเพิ่นสิเอาซำนี้ก่อนเพิ่นว่า
อ๋อโดย ถ้าว่าเพิ่นขึ้นมาส่งก็เพิ่นได้โทรขึ้นมาแจ้งก่อน
แม่เพราะว่า
เฮาก็ยังได้เรียนมา
อืมเพิ่นก็อยากได้เงินเนาะ
โดย
บ่จ่ายเงินเพิ่นผู้ดีแล้วเนาะเพิ่นโพสต์ลงเพจประท้วงบ่แฮงอีกแล้วเนาะ
เอาอีกแล้วเนาะ
อืม
ทัวร์ลงแล้วเหรอ
โทรลงเลย น้องคือใจมักมักบ่ได้ห้องน้ำเอ้าพอว่าบ่นั้นน้องเด้
โดยก็พ่อมักบ่นี้น้องก็มักบ่
อ่า
อ่
นี้
อ่าน้ำน้ำน้ำกันเลย
ามักน้ำกันเลย อ่าเปลี่ยนใจบ่ทันเลยเด้อผมว่าจังหวัดเพิ่นขุดเลย
โดย
<laughs>
อ่า
แต่ว่าตอนตอนนี้ยังทันอยู่ตอนนี้
แต่ท่านได้พูดนี่เปลี่ยนใจได้อยู่
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเฮ็ดอยู่ใกล้ห้องน้ำอันห้องน้ำกับน้ำสางก๊อกนี่มันมันใกล้กันเนาะพ่อเนาะ
เนาะ
ใกล้กันพูดแล้วมันซึม
มันจะซึม
มันมันซึมเนาะ
เข้ากัน
อืมน้ำมันซึมลงเพราะว่า
ปีกอันนี้มันจะซึมลงทั้งที
พอ
อืม
พอบัดกินก็กินน้ำสางบาดาลนี้เนาะ
เลย
หรือหรือว่าพอน้ำซื้อบ่
ที่น้ำถัง
อืมเยี่ยมสร้าง
อืม
วาง
อ่าต้มเอาเนาะต้มเอากรองเอา
ต้ม
อืม
ต้มก็ตอง
ว่าแล้วก็แบบว่าซัมซื่อนี่กวดหนึงเท่าไดตุกหนึงเท่าไดตุกใหญ่นะทางนี้
จัก สักพัน ห้าหกพันหรอ
อ่าหกพันเนาะ
ห้าหกพัน
อ่าน้องน้องชุดใจก็กินน้ำเดียวกันบ่น้องชุดใจ
โดย
แต่ว่าน้องชุดใจกินน้ำต้มเนาะ
โดย ต้มยาพื้น
อืม
อืม
เมืองน้อง
ยืนนะนี่บ่ได้อยากวินบ่
ก็
ฮะ
เมื่อยอยู่
เมื่อยถ้าเมื่อยแล้วกลับขึ้นไปนั่งอีก
อ๋อ กลับขึ้นได้เนาะ
อ่าหรือว่าสิอาบน้ำเลยบ่หรือจังไดนะ
ย่านเพิ่นเป็น
พอขึ้นไปพักผ่อนก่อน
น้ำยังบ่ทัน
เออไปให้น้องแววตา
อ๋อ
โอ้เนาะ
เนาะพาน้องเพิ่น
ไปส่งแล้วเหรอแม่เนาะ
ขึ้นไปส่งก่อน
เอามาเดี๋ยวเอามาส่งมา
<laughs>
อ่ามาบ่ลงอ่ามาแล้วบ่ขึ้นส่งน้องเพิ่นบ่แห้งแล้วเนาะ
เป็นโทษแล้วเนาะ
อ่า แต่แต่ว่าคำตอนเว้นนี่น้องเพิ่นลงบ่ได้เลยเพิ่นเหลื่อมตา
เออ
แดด
น้ำก็นักเนาะพ่อเนาะน้ำนี่
นะ
อ่าจักว่าอันใส่ใส่ไม่โยกอะนะบ่เย
โดย
จักว่ามอนกลัวจักพ่อ
แล้วมัน มันท่อขาดไว้กัน
อ๋อแบบว่ามันงี้เนาะ
อ๋อ
อืม
มันแง่นท่อท่อจะขาดไว้
บ่ชื่อ
อ่าอ่าอ่าพูดเพิ่นขึ้นไปพักผ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ดึง พัน
อ่าเดี๋ยวเนาะคือสิไปไปได้อยู่เนาะ
ยังบ่นั้นยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ถ่ายคอย
อ่า
แบบเพราะว่าเพิ่นก็เคยอ่าเข้าเออเข้าอ่า
มัน
อ่า
ไปในลงมาที่ใส่เนาะ
อ่าเคยเคยขึ้นเคยลงอยู่ตอน
โดย
เพิ่นก็เคยอยู่ลองพอเพิ่นว่า
ค่ำๆสิ อ่านั่นแหละเนาะ เอฟ ซี เพิ่นยังแซวอยู่มื้อใดบ่ต้าว่าสิหานว่า หวานใจให้พ่อตู้เพิ่นพ่อนั่นว่าซั่น
เอ้า
พ่อตู้เพิ่นบ่เอาแล้วว่ะ
อ่า
<laughs> อ่าพ่อตู้เพิ่นพ่อแล้วว่ะ
โดย
<laughs> อายุหลายแล้วเนาะตู้เนาะ อ่าแต่อยากได้อยู่บ่
ว่าแล้ว
เออ
เอ้ยจักว่ายังแบบยังอยากได้อยู่ได้บ่ตาเอ้ย
เออ เออมีแววอยู่เด้อฉันเนาะเขาก็นี่
มันมันยากได้กันออกมามันก็มัน
อ่า
ไปสิมา
อ่า
หนึ่งมาพอตู้เพิ่นว่าว่ามีคนสิแบบว่า รับในสิ่งที่ว่าลูกว่าเพิ่นแบบ
เพิ่น
เป็นแบบไปยากมายากหรือว่ามีคนอยากมาอ่าดูแลลูกเพิ่นได้บ่หั้นนะประมาณนี้หายากเนาะ
เออ เพิ่นเว้าอันใด ย่านย่านย่านเขาอุกใจนำบ่พ่อบ่
แม่นย้านเขาแบบ
เออเขาก็บ่อยากมาแล้วเขาก็จะ
บ่อยากมาดูแลลำบากนำเราไปสิบ่
เขาจะคันเอาเขาก็ให้ไปสู้เขา
อ๋
โอ
โอ
้
อ
แบบบ่มีไผอยากมาอยู่นำไปสิเนาะ
้
อ่าอ่าอ่า
ความหมายประตูเพิ่นเว้า
อยู่ให้หน้าบ่กว้างๆนึง บ่กล้าเป็นผู้หญิงเด้เนาะ <laughs> อ่านี่เว้าหยอกเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
อ่าก็ก็ก็มีคนเห็นดีนำอยู่ได้ที่บ่าวต้าเว้าออกมาเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็มิ่นมาหยอกอยู่ อ่าเพิ่นก็ว่า อ่าถ้าพอตู้เพิ่นมีเนาะก็ก็ดีอยู่เพราะว่า ให้นาตาก้าพอตู้เพิ่นก็มีเพียบพร้อมเนาะดินดอนตอนหญ้าพอตู้เพิ่นก็มีแต่ก็อีกอย่างนะบัดพอตู้เพิ่นเฒ่าชะแลแก่ชราไปกว่านี้บัดนี้น้องชุดใจเด้สินะถ้า
โดย
อ่าน้องชุดใจเพิ่นมีผู้ดูแลช่วยสินะหรือว่าไปนั่นไปนี่คือพอตู้เว้าอะนะ
โดย
แต่ว่าประตูเพิ่นบัด บ่ได้แสวงหาไปซั่นบัดนี้อ่า อันนี้บ่าวต้าก็บ่ได้ว่าสิหาคู่ประตูเพิ่นดอกแซวเนาะแซวซื่อๆ
เซลเซลลินเนาะ
แต่ว่าในความอ่าถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากให้มีคนดูแลน้องสุดใจเนาะ
อ่า อืม นี่ประตูเพิ่นก็อยากอยากอยากให้มีอยู่
เวลาเพิ่นไปเวียกไปงานหั้นนะ
อ่า
ประตูเพิ่นก็อยากได้อยู่แล้วเนาะ
<laughs>
ได้อยู่แล้ว
อ่า
เออ
แหมได้เนาะออกมาแล้ว
มีแววได้มีแววได้จ้ะเนาะเออ
ไป ไปสิบ่อยากได้นะมีคนมาช่วยเวี
แต่ว่าเพิ่นว่า แม่น
อ่
ยกช่วย
แต่เพิ่นยากอ
า
เออ
ย่างเดียวเพิ่นว่าย้านมีแบบว่าเขาอยากให้ไปสู่เขาอยู่เรือนกับเขาซี้นะ
เอ่ อ แต่ล้มๆอยู่บ่ผู้สาวในบ้านนี่ บ่ได้ล้ม
บ่ได้ลบ
<laughs> ผู้สาวทางใดคะ
บ่มี
เออยังบ่มีเดี๋ยวนี้
เออยังบ่มี
บ่ตาหาให้ประตูได้แม่บ่ตา
อ่า จักสิหาจะได้ข่อยก็ได้ อ่าจะเว้าหาประเทศ เอฟ ซี เพิ่นให้หัวก็พอพูดเนาะ
เนาะ
ได้ก็จะเฝ้าดราม่าจะเฝ้าว่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นว่าหยอกว่าหัวกันพ่อมวนพี่น้องเอ้ย
อ่า คือพอตู้เพิ่นน่ะบ่เท่าที่เบิ่งนี่บ่ได้แม่นแบบว่าคนมักลิ้นมักหัว
โดย
แม่น
สินะบ่แม่นคนมักแบบติดลิ้นแฉดพานสาวเนาะ อ่าแบบมักอยู่
สบายสบายเนาะ
คนคนเดียวสบายสบายสินะ
ตามมาให้ตามหน้า
อ่า
โอ้สาวแบตเตอรี่ต่ำเกินไป
ตามบ้านตามเพื่อน
อ่าเนาะ
โอ้เนาะกดอ่าอันนั้นให้โดดทางอ่าเครื่องนั้น <laughs> ได้อยู่บ่บ่เวียด
แบตก็เบิดพอแบต ต้องได้ซื้อ power bank แล้วซะค่อยเนาะจังหน่อยซะ
เออ เอาเนาะ
เอามาไกลผัดอ่าใส่โทรศัพท์
แม่
โอ้บ่ตาภาษีเอาเชียง
เครื่องเดียว หืม
ซื้อรถใหญ่ปิดประตูตึ๊บเปิดทึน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 โอ้
โย เนาะเอา power bank ให้มันรอดก่อนแต่น้องชุดใจเพิ่นบอกแล้วมื้อนี้อ่
ย
เลขเลข
า
กูเจ้าอย่าซื้อหลายเด้อ
ยังว่าได้
น้องชุดใจเพิ่นบอกแล้ว
เออข่อยก็ได้ยินอยู่ข่อยก็
โอ้ยบอกสาวเวียนำเด้อ
ได้ยินอยู่บ่
เออข่อยซื้อมันอยู่เด้อ
เพิ่นบ่ายออกมาบอกอยู่นอกนี่เนาะ อ่าพอพอตู้ได้ฝันยังพอตู้
เด็กเด็ดนะ
บ่ได้ฟัง
พอได้ฝัน
บ่ได้ผ่าน
อ่าเนาะอ่าอ่าแต่ก็บ่ก็ซ้ำถึกเลขแล้วล่ะนี่เนาะซ้ำถึกเลขแล้วล่ะได้สองกองแล้วนี่
โดย อ่านั่นแหละ
ถึกเลขสองโตได้นี่
แม่น ก็ คือเรื่องคู่เรื่องคองเนาะพ่อตู้เพิ่นว่าอยากได้อยากได้แต่ว่าอยากได้ผู้ที่ว่าฮักมักแล้วก็แบบว่ามาอยู่นำกันแบบอบอุ่นแบบอยู่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะตู้เนาะแต่ว่าสิเมื่ออยู่นำแหละพ่อตู้เพิ่นบ่
แม่น
อ่า
เอาพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็
ขอขอปฏิเสธก่อนนะ
อ่า
มีน้องสุดใจเนาะไปใส่มาใส่ก็ยาก
ซั่นซะ
แม่
เพิ่นต้องดูแลหั้นนะเพิ่นก็จะได้คนที่มาดูแลนำกันหั้นนะ
นี่แหละแต่ว่า โดยโดยแต่ก็อีกอย่างนี่พ่อตู้เพิ่นก็บ่แม่นที่ว่าคนแบบติดลิ้นติดหัวนะ
แม่น
โดยเฉพาะพื้นฐานของพ่อตู้นี่มักแบบใดเอาตู้ มักอยู่เอาเอาอัน
ประตูเกิน
เอาไอ้เนาะ อันนี้บ่แม่นถามมักแบบผู้สาวได้มักแบบอยู่อาศัยนะมักแบบเงียบบ่
เอ อ
มัก
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่ไป
แบบเงียบ
แบบทำมาหากินไป
เอ่
ธรรมดานะ
อธรรมดาเออ
อืม
เอ
<laughs> โอ้ยว่าตาเนาะ
อ
ไปหันมานี่นะ
เออ
ไปมีคู่มีหยังกะใครอยู่
อืม โดยโดยโดย
แบบบ้านเมืองหมู่นั่นแหละ
เอา สัน จะว่าเรื่องนิ่งเรื่องแน่เรื่องคู่เรื่องคล้องนี่ หาให้กันบ่ได้เนาะมีแต่ว่าถ้ามันสิแม่นเนื้อคู่กันมันก็มาเองพี่น้องเอ้ย
แม่นแต่ แม่นแม่น
อ่าหาให้กันบ่ได้ว่าว่าเออนี่นั่นบ่ได้แน่
จักล้านก่อนมัน
ความจำข่อยก็เต็ม
เอ้า
อ่า
บ่แม่นแต่ว่าของข่อยเนาะของเจ้าก็เป็นซานี่
อ่า
คือแต่
อ่าประตูเพิ่นถามมาจากล้านเพิ่นว่า
อ๋ออันนี้นะล้านห้าตัว
อืม
สองอันสองกองนี่คือล้านห้าเนาะ เพิ่นเอาล้านห้า จังใดพ่ออา พ่อเห็นจังซี่ก็คุ้มบ่ราคานี่
มันว่าแล้วก็
มีแต่ถ้าขาเมื่อเนาะฮอดเฮือนฮอดบ้านเพิ่นแหละสิได้ลงให้เพื่อพี่น้องเห็นพี่น้องเอ้ยจังใด
โดย
เก็บขึ้นมาสิเป็นก้อนยกนี่รวยเนาะดูเนาะ
ก็ สิขออ่าตัวกลับไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เดี๋ยวก็สบายดีเด้อพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเนาะถ้าว่า
อืม
สาวแววผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเดี๋ยวก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมมาฟังคลิปสาวแววแล้วบ่กดข้ามโฆษณา
ขายโพดเขาเขาแพง ไม่ เขายาน
และก็เป็นกำลังใจให้สาวแววมาโดยตลอดเนาะ
กับ อ่าบล็อกนะ
จังใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะสบายด
ลูกลูกถามอยู่บ่นั่นน่ะมีแต่ก้อนห สามพันสาม
บ๊ายบาย
ทำเราน่ะสามพันห้าเราว่าของเราน่ะใหญ่กว่าเราว่านะ
เอาเนาะ เออ
เราว่าของเราน่ะใหญ่กว่า
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนที่เขามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่เวียดไปเนาะถ้าหากว่าเนาะบ่เวียดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ หาดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่เวียดเองก็คือใช้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องบ๊ายบาย
ทางกับผิดไหม